สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์ครับ ที่เพจนะครับ One Sport Soccer และก็ทาง ไลน์ แอดครับ แอท One Sport นะฮะ มาติดตามอัปเดตนะครับข่าวสารฟุตบอลไทยครับ วิเคราะห์เกมแล้วก็รวมถึงสรุปสถานการณ์นะครับ เพื่อจะเพิ่มความชัวร์เพิ่มความมั่นใจนะครับในการเชียร์ฟุตบอลไทยครับ วันนี้นะฮะไม่มีบอลเตะครับวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ แต่ว่าหลังจากเกมนัดที่ สิบเก้า ที่เตะกันในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ทำให้สถานการณ์ของแต่ละทีมก็เปลี่ยนไป บางทีมก็ขึ้นมาจากที่เป็นโซนตกชั้นก็ขึ้นมาอยู่ในกลุ่มที่กลางตาราง หรืออาจจะลุ้นพื้นที่ในการไปเตะ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ ผลจากเกมวันเสาร์อาทิตย์นะฮะสรุปคู่สำคัญสำคัญก็จะมีแบงคอกเนี่ยชนะราชบุรีไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เป็นการชนะได้แบบค่อนข้างจะเรียกว่าหืดจับเหมือนกัน ส่วน บี จี ปทุมจากฝูงไร้พ่ายนะครับ สิบเก้า นัดพวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครครับ เมื่อได้ประตูจากเดียโก้หรือซานโตไปชนะบุรีรัมย์ถึงบ้านนะครับ เดียโก้ยิงประตูทีมเก่าด้วยนะครับ ชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ยังคงรักษาสถิติไม่แพ้ใครต่อไปครับ ชนะ สิบเจ็ด เสมอ สอง นะครับ โอกาสคว้าแชมป์ต้องใช้คำว่าผมว่าใช้ว่าแบเบอร์ก็ได้นะฮะ เพราะว่าถึงแม้จะมีโอกาสในทางทฤษฎี แต่นำท่าเรือ สิบสาม แต้ม โปรแกรมเหลือ สิบเอ็ด นัด ในทางปฏิบัติก็คงจะยากมากนะครับ เดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด ก็คือวันพุธนี้ บี จี กับการท่าเรือเจอกันเองด้วยนะครับ อาจจะเป็นการตัดสิน เอ่อ เพื่อจะให้มันแบบเด็ดขาดเป็นเกมนี้ไปเลยก็ได้ถ้า บี จี ปทุมชนะนะครับ ส่วนบุรีรัมย์ที่แพ้เนี่ยทำให้พวกเขา ยังยังรักษาอันดับ สาม ได้นะครับ มี สามสิบสอง แต้ม แต่ก็ยังน่าหวาดเสียวครับ กับพื้นที่อันดับ สาม ซึ่งจะเป็นอันดับสุดท้ายที่ได้ไปเล่นบอลถ้วยเอเชียรอบเพลย์ออฟนะครับ เพราะว่าเมืองทองที่เปิดบ้านถล่มสุโขทัยมา สามศูนย์ เนี่ยขยับขึ้นมามี สามสิบเอ็ด แต้มตามหลังบุรีรัมย์แต้มเดียวนะฮะ และยังไม่ได้รวมถึงพวกอย่างเชียงรายที่เตะน้อยกว่าหนึ่งเกม แม้ว่าล่าสุดนี่จะไปแพ้ให้กับ พี ที ประจวบ ศูนย์หนึ่ง โดยที่เกมนี้บิลโรซิมายิงจุดโทษไม่เข้านะครับ แต่เชียงรายก็ยังตามหลังบุรีรัมย์อันดับสามอยู่แค่สองแต้มนะครับ ก็ยังสนุกเพราะว่ามีเกมตกค้างกับทางสุพรรณอีกเกมนึงด้วย คือถ้าเก็บสามแต้มเกมนั้นได้ก็ขึ้นมาเป็น สามสิบสาม แต้ม ก็จะแซงทั้งเมืองทองและบุรีรัมย์นะฮะ ส่วนราชบุรีครับ ถึงแม้จะฟอร์มตกในช่วงหลังแพ้มา สาม เกมรวด แต่ก็ยังอยู่ที่อันดับ หก นะครับ มี ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับ เจ็ด ยังเป็นแบงคอกนะฮะ คืออันดับ เจ็ด แปด เก้า เนี่ย แต่ละที่แต่ละเว็บแต่ละสำนักข่าวอาจจะลงอันดับไม่เหมือนกัน คือ ยี่สิบแปด แต้มเท่ากันหมดครับ ทั้งแบงคอก นครราชสีมา สมุทรปราการ แต่เหตุผลที่มันลงต่างกันเนี่ย ก็เพราะว่าบางที่จัดจากประตูได้เสียนะครับ เรียงตามอันดับประตูได้เสีย บางที่ก็จัด head to head ให้เลยนะครับ ซึ่งจะดูกันระหว่างการเจอกันระหว่างแต่ละคู่ ซึ่งถ้ามากกว่า สอง ทีมก็จะต้องดูแบบมินิลีกนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพอจบซีซั่นอันดับตารางจะต้องมาวัดกันที่ head to head ก่อน นะฮะ head to head เสร็จปั๊บค่อยไปดูเรื่องของประตูได้เสียนะฮะซึ่งตอนนี้สิ่งที่น่าจับตามองก็คือนครราชสีมาชนะรวดมาหกเกมติดและเป็นการเก็บคลีนชีทชนะแบบไม่เสียประตูเลยมาห้าเกมติดซึ่งในห้าเกมที่บอกไปเนี่ยเป็นเกมในบ้านล้วนๆเลยนะครับตอนนี้ตามหลังทีมโซน เอ เอฟ ซี Champions League อยู่แค่สี่คะแนนนะครับก็ถือว่าจับตามองให้ดีทีมนี้อาจจะเป็นทีมที่มาแบบม้ามืดก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเกมต่อไปนะครับในช่วงกลางสัปดาห์นี้โคราชเจองานหนักเพราะต้องออกไปเยือนเกมแรกในรอบในรอบหกเกมเลยก็ว่าได้ในการไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดนะครับถ้าผ่านเกมนี้ได้ก็ถือว่าโคราชขึ้นมาลุ้นเต็มตัวนะครับส่วนทางทีมตั้งแต่อันดับสิบ สิบเอ็ดลงมาเนี่ยโอกาสเสี่ยงต่อการตกชั้นยังมีครับไม่ว่าจะเป็นเทโรชลบุรีสุโขทัยสุพรรณบุรีนะครับประจวบจะชนะได้ในเกมล่าสุดกับเชียงรายก็เลยขึ้นมายี่สิบแต้มเท่ากับสุพรรณนะครับส่วนตราดกับระยองนี่โอกาสรอดยากมากคือในทางทฤษฎียังมีโอกาสแต่ว่าด้วยความที่ตามหลังทีมโซนปลอดภัยอยู่เก้าแต้มกับสิบแต้มตามลำดับเนี่ยโอกาสรอดก็คงจะยากหน่อยนะครับกับโปรแกรมที่เตะถี่แบบนี้แล้วตัวสำรองก็อาจจะยังทดแทนตัวจริงได้ไม่ไม่ดีนักในเกมที่แบบต้อง rotation บ่อยๆต้องมีการ recovery ร่างกายตลอดนะครับเตะหนึ่งเกมพักหนึ่งวัน มีการ recovery ร่างกายแล้วก็เดินทางไปเตะเกมต่อไปแบบนี้นะครับอีกสิบเอ็ดเกมก็ไม่รู้ว่าจะรอดได้หรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์นะครับคร่าวๆตอนนี้ผมอยากให้จับตามองเมืองทองกับโคราชให้ดีว่าจะเป็นสองทีมที่ลุ้นขึ้นมาสอดแทรกในกลุ่ม top top three ของตารางได้เอาเป็นว่า หนึ่ง สอง อ่ะแบ่งแบ่งกันไปแล้วกันสำหรับ บี จี กับท่าเรือแต่สามเนี่ยแย่งกันหลายทีมอย่างที่บอกครับส่วนเดี๋ยวพรุ่งนี้มีบอลไทยลีกกลับมาเตะก็เดี๋ยวจะมีวิเคราะห์เกมพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันได้ประจำนะฮะที่เพจ One Sport Soccer และก็ทาง ไลน์ แอด แอท One Sport นะครับกับผมแมนโกศินทร์กับเรื่องของบอลไทยเป็นหลักๆเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ